สวัสดีค่ะเอฟ
สวัสดีครับ
ซี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปู่สำทำเกษตรนะครับ
วันนี้จะมาอะไรคะ
วันนี้จะ วันนี้จะไปตัดกล้วยนะเพราะว่ากล้วยสุกแล้ว
กล้วยสุกแล้วไม่ ได้ดูเนาะ
เดี๋ยวจะ มาดูว่าสุกแล้วก็จะ
วันนี้จะมาตัดกล้วยให้ เอฟ ซี ดูนะคะ
ดูครับ
ไป
เดี๋ยว
ตามไปดูนะคะ เอฟ ซี
ตามไปดู
กล้วยสุกแล้วจะให้ปู่สำทำเกษตรเป็นคนตัดนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้แดดจะแยงตาหน่อยเพราะว่ามันมันสายสายแล้วเนาะ ตัดต้นกล้วย อ่ะ ก่อนก่อนจะตัดเครือกล้วยปู่สำต้องตัดเครือนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี กล้วย ตัดกล้วยเครือหมักใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี ดูสิ น่ากินมากเลย อ่ะเอามาให้ปากแปร
ปากแปรก็มาด้วยปากแปร
เอาเอาให้ปากแปรกินด้วย
เอา
ปอกหน่อยสิ
แต่ก็ปากแปรไม่ไม่ปอกก็กินได้เด้
อ่ะ ก็กินกินแล้ว นั่น ปากแปรกินก่อน กินก่อนปู่สำเลยดูสิ กินเก่งด้วยนะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี ปู่กับปู่สำย่าหน่อยมัวแต่ไปทำบุญกฐินอยู่ ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านมาดูกล้วยแล้วสุกค่าเครือเต็มหมดเลยนะคะ เอฟ ซี เอาเอาเอาปูยกไป ยกไปไว้
จะมาทำความสะอาดอยู่
แล้วมาทำความสะอาดออกเอาวางไว้ก่อนปู่ ระวังเซล้มนะ อ่ะ เอาวางไว้นั่นแหละปู่ วางไว้ข้างบนเด้อเดี๋ยวปากแปรกินหมดนะ ไปตัดตัด
จะไปทำความสะอาดออก
ตัดออกทำความสะอาดออก ดูสิคะ เอฟ ซี กล้วยอีกหน่อยก็สี่ห้าวันก็ได้ตัดสี่ห้าวันก็จะนี่เครือหนึ่งนะ เอฟ ซี นี่ อีกไม่กี่วันก็ได้กินแล้วนี่ กล้วยเริ่มสุกแล้วนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ ปลูกกล้วยก็ได้กินกล้วยนะคะสวนครัวย่าหน่อย อยู่ข้างครัว นี่อีกเครือหนึ่งนะคะนี่เครือหนึ่ง เห็นไหมคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดเด้อปู่เด้อสมสมกล้วยก่อนปูปู มาสมกล้วยก่อน มาดูกล้วยก่อนเห็นไหมล่ะนี่ มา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 ดูกล้วยก่อน นี่ เห็นไหมนี่เครือกล้วยนี่ ไม่ได้เดินมาสักทีนี่เห็นไหม นี่ อีกไม่กี่อีกไม่กี่วันก็ได้ตัดอีกแล้วนี่ ประมาณ อีกประมาณ ครึ่งเดือนได้ไหมนี่
โอ
ปู่
้
ชี้ดูสิ ชี้ให้เอฟ
ตัวนี้
ซี ดูสิ นี่
พอดีเนี่ยไม่
อีก จะดึงด้วยอย่าดึง
อีก
เอามือแตะๆเฉยๆนี่เครือหนึ่งนั่นเครือหนึ่ง
อีกไม่นานนะ
มีเยอะนะคะ เอฟ ซี
เพื่อแค่นี้ ออกสวย
เออ
ออกลูกสวย
ลูกใหญ่นะนี่
ลูกใหญ่
อีกประมาณครึ่งเดือนก็ได้ตัดแล้วเครือนี้น่นเครือหนึ่งจะมาดูมาดูมาดู นุ่นมาดู อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละใกล้ๆครัวตัวเองนี่แหละ ส้มสวนนะคะ เอฟ ซี วันนี้นี่นี่นี่เครือหนึ่ง นี่ เออเอาออก อันเดียวพอ
ตัวนี้ก็สวย
อย่าตัดแรงหลายมันจะเด่นใส่เสื้อ
ใช่
นี่ เห็นไหมล่ะนี่ มันถือให้มันถือแดดหน่อย เห็นไหมล่ะ
โอ้
ลูกใหญ่ไหม
ลูกใหญ่ อีกประมาณ
ยังไม่เต็มเท่าไหร่เนาะ
ห้าวัน
ประมาณอีกครึ่งเดือนก็น่าจะได้อยู่มั้ง
มีเยอะ เออตรงนั้นก็มี
มันมีหลายต้นนะ
เดี๋ยวจะทำความสะอาดต้น
เห็นเห็นพริกไหมล่ะปู่ ต้นพริกย่าหน่อยนี่
เอาเอาไอ้
ไม่ได้มาเด็ดใบถ้าเด็ดใบนี่ดกกว่านี้นะ
เอาใส่ เอาไอ้ กระทิงแดงผสมชูรสใส่
เออ รดน้ำแล้วก็รีบใบออกมันจะได้ดก เหมือนอยู่ข้างครัว
ตรงนี้
ช่วง เออช่วงนี้มัน มันกำลังออกลูกออก เยอะ
มะเขือพวงก็
เออ
กำลังจะได้
มะเขือพวงก็เกิดลูกแล้วนะคะ เอฟ ซี เริ่มจะได้กินของว่าของสวนแล้ว ไม่ไม่ค่อยได้อยู่ช่วงนี้มีแต่ไปงานงานงานเยอะ
อ่าเยอะตรงนี้
บรรยากาศสวนนะนี่ เอาเดินไปเดี๋ยวว่างๆจะพามาตัดนะคะนี่ นี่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  นี่หัวมันนะ
หอมเป็นเงาไปเลย
โอ้มันเป็นเง่าเลยนะนี่ ช่วงไหนนี่เขาตัด
อีกไม่นานหรอก
จะได้เป็นสิบกิโลนะคะนี่หัวนี่ นี่สองหัวได้สองหัวนี่ เอาเอาเอานี่ออกดู
หน้าแล้งเนี่ยดิน
เอาเอาเอาออกดูเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ดู
เวลาปลูกก็พาปลูกไหม
เขาเรียกหัวเออ มันมือเสือด้วยนี่ ดูสิหัวมัน มันดันขึ้นเป็นโพนเลยนี่ นี่ ดินแตกเลยพ่อ
อืม
นี่นี่นี่
แตกขึ้นหมด
โอ้โหใหญ่มากเลยนะคะนี่
หัวมัน
นี่หัวหัวมันหมดเลยนี่
อันนี้จากนี้มานี่ ไปหมดแล้ว ไปฝานทำ
ถึงไหนนี่ถึงไหน
ทำของหวาน
ปู่ มันจะเป็นสีดำนะคะ เอฟ ซี นี่เห็นไหมนี่นี่ สีดำๆนะมันมือเสือ เดี๋ยวว่างๆจะมากลให้ดูนะคะ เอฟ ซี ดู
เดือนอีกเดือนหนึ่ง
อุ้ยดูดูดูมันแตกขึ้นนะปู่นี่
อีกเดือนหนึ่งก็ได้แล้ว
มันมันมันจะ ถ้าไม่เก็บนี่มันจะวายเลยนะ
อืม
เราก็ต้องเก็บ
แก่นี้ไอ เถาวัลย์มันจะเหี่ยวตัวนี้เหี่ยวมันก็พอดีมันแข็งพอดี
นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่หนึ่งเครือ สองเครือสามเครือสี่เครือห้าเครือ นี่ย่าหน่อยเอามาหัวหนึ่งเท่ากับ ประมาณ ประมาณสองนิ้วนี่แหละ เอามาปลูกไว้นี่ เอฟ ซี เห็นแล้วดีใจแล้วมันเป็นหัว เดี๋ยวอีกเครือหนึ่งก็อยู่ทางโน้นนะคะ เอฟ ซี ปลูกไว้สองเครือสองพุ่ม นี่จะทำไงเนี่ยหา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 เกาะมาเกาะเอา งา งามะพร้าว
ก้านมะพร้าวนี่จะทำฟอย ก่อนมันมัน
เออ ต้องมาเล็มหญ้าออกก่อนเนาะ
ไฟแล้วไฟ ต้องเปิดตอนนั้นก่อน
ไปดูทางโน้นเนาะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี ดูสวนแล้วมีความสุขแล้วก็โอ้นู่นนู่นนู่นเครือหนึ่งนู่นเครือหนึ่ง พาปู่สำมาดูเครือกล้วยนะคะ เอฟ ซี โน่นเครือหนึ่งโน่นโน่นโน่น
หลายเครือนะ
โน่นเห็นไหมคะ เอฟซี อีกเดือนหนึ่งน่าจะได้กินเครือนั้นเพราะว่ามัน เกิดหลังกว่า เห็นไหมคะ เอฟ ซี โอ้โน่นโน่นโน่นเครือหนึ่งพ่อ
เห็นอยู่
พูดนู่นแก่นั่นน่ะ อ่อนซอนอ่อนซอนกล้วยนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ อ่อนซอนมากเลย โน่นเครือหนึ่งอยู่หลังคาโน่น
อืมอยู่แล้วคาสองเครือ
โน่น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 เห็นไหมคะ
สองเครือเครือนี้ก็เครือใหญ่
โอ้โห มีเยอะเลยนะคะ เอฟ ซี จ้าหน่อยปลูกไว้เออ แต่ไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่นักหรอกเพราะว่าปล่อยมัน เกิดมันใหญ่เองมัน แต่มันเริ่มขึ้นโพนแล้วนะคะนี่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  เอฟ ซี นี่เครือหนึ่ง เริ่มจะได้กินกล้วยแล้วหลานออกมานี่ได้กินทุกวันนั้น หลานออกมาแล้วได้กินทุกวันนะ เอฟ ซี หลานแปดจะได้กินกล้วยแล้วเห็นไหมคะนี่ เครือหนึ่ง เริ่มออกแล้ว นี่พ่อไอ้เครือนี่ก็มันสีตรงนี่ไอ้เพราะว่ามันบ่มีลูกหลายเขาบ่ได้เอาลูกหลายนี่ เห็นบ่มันจะเป็นลักษณะนี้ล่ะม้วนนั่นเสียดายลูกมันบ่ออก หน่วยมันก็จะบ่ใหญ่นี่นี่นี่ เอฟ ซี ดูสิคะ ย่าหน่อยไม่ได้เอาหน่อมันไว้เยอะมันก็ได้มันก็ได้ใหญ่ได้โตเนาะ นี่ หน่อมันมีน้อยปกติเขาก็จะเอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกเอาตัวนั้นออกให้มันเหลือ ลำสองลำก็พอ แต่เราเสียดายลูกมัน เอ่อกล้วยก็เลยไม่ค่อย เต็มที่เท่าไหร่นี่นี่เต็มที่เลยแล้วนี่ ต่อไปก็จะได้กินทุกวันนะนี่กล้วยนี่ อยู่ที่นาอีกอยู่ที่นาบ้านไร่ริมทานอีกก็มีเยอะนะคะ เอฟ ซี นี่อยู่ข้างบ้านหลังครัวนี่ ดูปู่สำทำสะอาดออก อ่ะตัดออกพ่อ มันจะได้เครือใหญ่ นี่ เห็นไหมล่ะนี่ ปลูกไว้ก็ปลูกไปเรื่อยๆอย่าไปหวังอะไรมากมาย มันมันใหญ่ก็ได้กินมันไม่ใหญ่ก็ปล่อยไป ใช้ตองใช้อะไรก็ดีคุ้มค่าแล้ว เอฟ ซี ทำรั้วทำสวนทำเกษตรมันก็ดีอย่างนี้แหละ อย่างน้อยๆเราก็ได้ใช้ตอง เป็นร่มเงา ปูปูไม่น่าจะกระชากแบบนั้นนะปาดเอามัน มันจะไม่ ทำบวมตรงนี้ตัดก็ได้นะพ่อนะ
แต่เราแต่
เอาไว้มันก็ไม่ได้กินนี่ตัดเลย นี่ให้ให้ลูกนี้มันใหญ่
ติดก่อนมาว่า จะไปปลูกใหม่
เออค่อยปลูกใหม่มันไม่เสียหรอกเพราะว่ามันยังมีหัว นี่เห็นไหมนี่อันอะโวคาโดนี่เอาเอาในมันมาเหน็บ
นี่เห็นไหมเครือนี้เครือนี้เห็นไหมนี่
เห็นเห็นเห็นดูสิต้นอะโวคาโดนี่อีย่าหน่อยเอาในมันมาเหน็บไว้นี่มันเกิดขึ้นนี่
อืมเดี๋ยวไปปลูกอ้อยปลูกที่อื่น
ต่อไปต้องดูแลรักษานะ นี่ต้นบกต้นกระบอกที่ย่าหน่อยมาปลูกตอนฝนนี่ ต้นกระบอกเบี้ยมันที่เอามาจากนาน่ะนะ นี่ต้นแค ต้นกระบอกกับต้นแคอยู่ติดกันนี่
จะได้กินเครือนี้ก่อนนะเนี่ย
นี่น่ะล่ะเห็นแล้วนี่
จะจะเห็นจะ
ปู่สำยังไม่เห็นนะ
เครือนี้เครือนี้จะได้กินก่อนนะ
นี่
อืม เดี๋ยวมันก็สุกแล้วนี่
อย่าไปกระชากปาดเอา เห็นไหมล่ะ ฝีมือภูมิใจไหม อย่างน้อยๆเราก็ ไม่เสียพื้นที่เรา นี่แหละเรามีดินแล้วก็ มีน้อยก็ปลูกไปตามนั้นน่ะ มีพื้นที่มีมีดินน้อยเราก็ปลูกไปตามน้อยมันก็ได้กินอย่างนี้แหละเราก็ไม่ต้องไปซื้อเขา นี่มะพร้าวนี่ที่มันไม่ใหญ่ไม่โตนี่เพราะอะไรนี่รู้ไหม
กระรอก
กระรอกกระรอกมาตัดก่อนเนี่ย นั่นต้นไอ้ ต้นยาง
ยาง
ก็เป็นดอกอยู่นะปีนี้
ยางต้นยางต้นยางต้น
นี่นี่เครือเครือเครือมันอะไรจะบอกมันสีดำๆนี่ นี่นี่นี่ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพามาดูไอ้
มัน
มันมือมือเสือ
ข้าวมันข้าวมันข้าว
มันมือเสือจะพามาดูหัวมันนะคะ เอฟ ซี หัวใหญ่แล้วนี่ นี่หัวมันนะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาดู เล้าเก่า เล้าข้าว เห็นไหมคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยยังเก็บ ยังเก็บประวัติศาสตร์ไว้อยู่นะ นี่เล้าเก่า เล้านี้ประมาณ เจ็ดสิบปีนะคะ เอฟ ซี นี่ เล้าเก่าอยู่นี่
เหล้าเก่ามันหลอกไก่
เล้าเก่า เล้าข้าวเล้าข้าว ย่าหน่อยยังเก็บอนุรักษ์ไว้อยู่นะคะ คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี